ถ้ามีเงิน คุณอาจคิดถึงความสุขเล็กๆของตัวเอง คุณอาจคิดถึงของขวัญบางชิ้นของเขา คุณอาจคิดถึงเวลาดีๆกับครอบครัว คุณอาจคิดถึงสุขภาพ เป็นเรื่องสุดท้าย อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ ซี ออยล์
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการธรรมชาติช่วยชีวิตค่ะ พบกับสาระในการดูแลสุขภาพดีๆ ด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดกันค่ะ และวันนี้นกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องโรคความดันและโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เกิดมาจากการทานหวานจัด ทานเค็มจัด และก็ทานมันจัดนั่นเองค่ะ แต่ว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนี่สิคะ ไปติดตามชมในรายการกันเลยค่ะ เรื่องของความหวานก็มีส่วนที่จะทำให้เกิดโรค เคออส ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้โหเกิดเต็มๆเลยครับ
มันเกิดได้ยังไงคะ
ครับคือตอนนี้เนี่ยน้องต้องสังเกตไหมว่าคนไทยเนี่ยเป็นเบาหวานสูงมาก
เยอะเลย
เบาหวานเนี่ยมันจะมีโรคตามมาไม่ว่าเบาหวานหรือความดันเนี่ยความดันเลือดสูง
ค่ะ
โรคหัวใจโรคอ้วนโรคไตเห็นไหม
มันโห มันไปหมดเลยนะหลายโรค
ครับแล้วที่พี่เจอเนี่ยพอดีตัวพี่เองเนี่ยเป็นผู้ภูมิแพ้
อ
แล้วได้โอกาสไปได้ออกรายการทีวีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเราหายจากโรคภูมิแพ้เนี่ยก็มีคนโทรเข้ามาเยอะที่ก็จะมีโรคพวกนี้เยอะมากคนเป็นเบาหวานมาสิบปีถึงโรคเอ่อโรคความดันสูงแล้วก็ไขมันในเลือดสูงเนี่ยเป็นมาสิบปีถึงยี่สิบปีเนี่ยถ้าทานยาอยู่ต่อเนื่องทานยาหมอต่อเนื่องเนี่ยโดยที่คุณไม่ได้ไปแก้เรื่องอาหารเนี่ยเป็นโรคตับ
ื ม ค่ะ อือหือ อ
เป็นโรคไตตามืมา
ม
ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงมากๆ
ที่เป็นเพราะเป็นจากยาที่ทานมันไปสะสมด้วยค่ะ
ใช่ครับยาเนี่ยมันสะสมมาก
ค่ะ
คนเราไม่ไปแก้ปัญหาตรงนั้นเราไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุคือการกินยานะครับจริงๆหาเราหารู้ไหมว่าจริงๆน่ะเราเป็นหมอด้วยตัวเราเอง
อืมอืม ค่ะ อ๋อ ยังไงยังไงเอ่ยคะพี่รุธ
ถ้าเราเข้าใจเรื่องน้ำตาลนิดนึง
ค่ะ
อย่างน้ำตาลเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราทานน้ำตาลได้เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยไม่เกินหกช้อนชาน้ำตาลเนี่ยมันจะเกิดกลูโคสใช่ไหมร่างกายจะเอาน้ำตาลเข้าสู่เลือดได้ไอ้นั่นร่างกายจะเอาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้ต้องกระเบผลิตอินซูลิน
อือหืออือหือ
ที่ตับอ่อน ตับอ่อนจะผลิตอินซูลินออกมา
ค่ะ
อินซูลินจะเป็นตัวผลักน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ทีแรกมันก็ไหวอยู่ แต่นานวันนานวันเราทานน้ำตาลเข้าไปอย่างเงี้ยร่างกายเนี่ย
อืม
มันจะผลิตอินซูลินไหวไหมอันดับแรกอันที่สองน้ำตาลที่อยู่ในเลือดมากเกินไปเนี่ยมันทำให้เลือดเนี่ยมันเป็นกรดกรดเนี่ยมันไปที่ไหนเนี่ยในร่างกายมันก็พังไปหมดนะฮะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วเราทานไขมันตัวไม่ดีนะฮะไขมันตัวไม่ดีเนี่ยพวกโอเมก้าหกเห็นไหม
อือฮึ
พวก trans fat เห็นไหมมันจะไปเคลือบเซลล์มันจะไปบล็อกเซลล์มันก็ทำให้น้ำตาลที่อยู่ในเลือดเนี่ยมันไม่สามารถผลักเข้าสู่เซลล์ได้
อืมดูดซึมไม่ได
เซลล์ไม่ได้รับอาหาร
้
เซลล์มันก็เฉาเซลล์ก็เพลียเซลล์มันก็แย่น้ำตาลในเลือดสูงมันก็ไปที่ไหนอะไปที่ไต
ค่ะ อา
ไตก็มีปัญหาแล้วก็ปัสสาวะไปก็น้ำตาลในเลือดเห็นไหมเข้าไปฉี่ออกไปก็มีน้ำตาลในที่ปัสสาวะ
ค่ะอือฮึ
ตรงนี้ปัญหาสาเหตุเนี่ยน้ำตาลที่สูงๆเนี่ยทำยังไงให้มันหายไป
อืม
ย้อนกลับไปที่อาหาร ที่ว่าไม่ใช่เราไม่กินน้ำตาลเลยไม่ทานน้ำตาลเลยไม่ใช่อย่างไง
อืมแล้วเราต้องทำยังไงอะคะ
แล้วเปลี่ยนน้ำตาลเปลี่ยนเป็นน้ำหนึ่งเป็นแทนที่น้ำตาลทรายขาว
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลไม่ฟอกขาว
อืม น้ำตาลทรายแดงอย่างเงี้ยเหรอคะ
น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลไม่ฟอกขาวแทนที่จะทานข้าวขาวอย่างข้าวขาว
อ๋อ ค่ะ
แล้วเราทานเป็นทานข้าวกล้องเรารู้อยู่แล้วว่าข้าวขาวหรือแป้งขาวทั้งหลายเนี่ยทานเข้าไปมันก็กลายเป็นน้ำตาลในเลือดถูกไหมอินซูลินก็ต้องออกมาเยอะอยู่ดีแล้วก็เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องข้าวกล้องพวกนี้มันเป็นคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ อือฮึ
complex มันค่อยๆปล่อย น้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
ร่างกายมันก็มีเวลาในการค่อยๆ
อ๋อ
ทยอยเอาเข้าไป แล้วเราก็ไม่ไม่ใช่ว่าเราทานพวกแป้งไม่ขัดขาว
ค่ะ
น้ำตาลไม่ขัดขาวและทานในปริมาณสูงๆร่างกายก็ไม่ไหวอยู่ดีถูกไหมครับ
อืม
ในกรณีถ้าคนเป็นเบาหวาน คุณทานแป้งไม่ขัดขาวน้ำตาลไม่ขัดขาวแล้ว อันที่สองคุณต้องทานอะไรที่เป็นของขม
ขมๆอืม
ๆของขมๆก็มีพวก
มะระได้ไหมคะ
อ่ามะระขี้นกอ่า
อ๋อ
มะระจีนเห็นไหม
ค่ะ
มะเขือพวง มะแว้งเห็นไหม
อ
แล้วก็มีมีเยอะแยะมากเลยอ่ะอย่างตระกูลแตงตระกูลแตงแตงกวานี่ก็ช่วย
ื ม ค่ะ
นะครับฟักทองฟักทองนี่ดีมากนะครับอย่างเครื่องเทศเนี่ย ใบยี่หร่า
ค่ะ
ใบยี่หร่าผงกานพลู ผงกานพลูดีมากนะครับแล้วก็ผงอีกชิ้นหนึ่งผงอบเชยที่เขานิยมกัน
ค่ะ อืม cinnamon อะนะคะ <laughs>
ผง อา cinnamon ตัวนี้มันจะเพิ่มไอ้ทำให้เซลล์เนี่ยมันสามารถไวต่ออินซูลินได้ขึ้นมาถึงประมาณยี่สิบเท่า และตอนนี้เนี่ยพี่มีหนังสือที่เขียนขึ้นมาเล่มหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อหนังสือว่า โรคบนดาวเคราะห์น้อยนะครับ
อืม
หนังสือเล่มนี้พี่จะเขียนว่าเบาหวานความดันสูงคุณควรทานสมุนไพรตัวไหนเพื่อไปลดน้ำตาลในกระแสเลือดคุณได้
ค่ะ
แยกละเอียดเลยถ้าคุณดูจากตรงนี้มันจะช่วยได้อย่างในหนังสือพี่จะเขียนว่าเบาหวานเนี่ย ควรจะทานผักเชียงดาผักทางเหนือทางเหนือผักเชียงผักทางเหนือนะ
ฮะ ผักเชียงดาเหรอเอาเหรอคะ
ผักกาดขาวเนี่ยพวกนี้มันไปช่วยเกี่ยวกับเซลล์ในการผลิตอินซูลินแล้วอินซูลินผลักน้ำตาลเข้าสู่เซลล์นะครับอืย่างเมื่อกี้ฟักทองเนี่ยฟักทองนี่มีโครเมียมสูงมากนะฮะโครเมียมเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่
ค่ะ อ ม
ผลักให้น้ำตาลเข้าสู่เซลล์ได้ดี น้ำตาลเนี่ยเป็นกระบวนการที่ร้ายแรงมาก
ค่ะ
ปกติในเลือดของเราเนี่ยมันจะมีกระบวนการเขาเรียกกระบวนการออกซิเดชันอนุมูลอิสระเล่นงานเซลล์เขาเรียกออกซิเดชัน
ค่ะ อือฮึ
นะครับเขาเรียกอนุมูลอิสระมีกระบวนการหนึ่งเขาเรียกว่ากระบวนการ glycation กระบวนการ glycation เนี่ยเป็นกระบวนการที่แรงแรงกว่ากระบวนการออกซิเดชันออกซิเดชันเราอาจจะใช้วิตามินและเกลือแร่ตัวอื่นเนี่ยในการที่จะไปห้ามกระบวนการตัวนั้นหรือไปสู้กับมัน
Glycation ค่ะ
เรียกสาร antioxidant
อือฮึ
สาร antioxidant ไปสู้กับสาร oxidant นะครับเอาสารต้านอนุมูลไปสู้กับอนุมูลอิสระแต่กระบวนการ
ค่ะ
glycation เนี่ยเราไม่สามารถเอาสารต้านอนุมูลอิสระไปสู้มันได้เลย
อ๋อ แล้วทำยังไงอะคะอ๋อเหรอคะ
ปราบมันไม่อยู่ปราบมันไม่ได้ วิตามินซีก็ปราบมันไม่ได้วิตามินอีก็ปราบมันไม่ได้ มันต้องใช้ที่เหนือชั้นกว่านั้นไปปราบมัน
คือ
อัลฟาไลโปอิกเห็นไหม
Alpha Lipoic
อัลฟาไลโปอิกเนี่ยมันเป็นกระบวนการคือกรดไขมันสายกลาง
ค่ะ
บวกกับกระเทียม
อ๋อ กรดไขมันสายกลางบวกกับกระเทียม
กรดไขมันสายกลางได้จากมะพร้าว
มันก็จะเป็น มะพร้าว ใช่ น้ำมันมะพร้าว
อ่าเราก็สกัดเอากรดไขมันสายกลางมานะครับกระเทียมแล้วก็ไปเอากรดไขมันสายกลางเนี่ยไปดึงเอา
อ๋อได้อัลฟาไล
น้ำมันกระเทียมออกมา
อืม
ถ้ามีเงิน คุณอาจคิดถึงความสุขเล็กๆของตัวเอง คุณอาจคิดถึงของขวัญบางชิ้นของเขา คุณอาจคิดถึงเวลาดีๆกับครอบครัว คุณอาจคิดถึงสุขภาพ เป็นเรื่องสุดท้าย อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ ซี ออยล์
ในกระเทียมเนี่ยมันมีสารอยู่นะฮะมันมีเรียกซัลเฟอร์
ค่ะ
ใช้น้ำมันกรดไขมันสายกลางสกัดน้ำมันกระเทียมออกมาเนี่ยมันจะได้ซัลเฟอร์ออกมา สองตัวนี้รวมกันเนี่ยมันจะได้เขาเรียกว่าสาร alpha lipoic
อือฮึ
alpha lipoic ตัวนี้มันไปยับยั้งกระบวนการ glycation
ค่ะ อะฮะ
กระบวนการ glycation มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากน้ำตาลบวกกับโปรตีน
ค่ะ
น้ำตาลบวกโปรตีนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิดไอตัว glycation ขึ้นมา
อืม
advance น้ำตาลไปบวกกับน้ำมันเขาเรียกสารหรือสารอะไรที่เขาเรียกดีไฮฟอร์มาดีไฮ มารอนดีไฮอะไรที่ดีไฮทั้งหลายพวกนี้มันจะเกิดกระบวนการ
ค่ะ
glycation เก็บทั้งหมดเลย
อื
ตัวนี้อันตรายที่สุดเลยกระบวนการนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยตัวที่ปราบได้
ม
alpha lipoic alpha lipoic เขาเรียกว่าเป็นสาร universal antioxidant มันครอบจักรวาล
ค่ะ
มันมันทรงพลังมากมันปรับ glycation มันไปไหมปิดสวิตช์ความชราปิดสวิตช์มะเร็งนะครับหัวใจมันคือว่าในกรณีที่ว่าวิตามิน อี วิตามินซี
ค่ะ
วิตามินอีเนี่ยน้องนกรู้จักใช่ไหม
รู้จักดีค่ะ
มันละลายละลายได้ในน้ำมัน
ในไขมันอือฮึ
วิตามินซีละลายได้ในน้ำ
ในน้ำค่ะ
แต่ตัวนี้มันสามารถเข้าออกนอกเซลล์ละลายได้ในน้ำและน้ำมันด้วย
ได้ทั้งหมดเลย
ได้ทั้งหมดเลยแล้วไอ้ตัว
อ๋อ
วิตามิน E วิตามินซีกลูตาไทโอนโคเอนไซม์คิวเทนเนี่ยเวลามันไปเจออนุมูลอิสระสู้แล้วมันตาย
อือฮึ
ไอ้ตัวเนี้ยไปสามารถไปรีไซเคิลมันกลับขึ้นมาใหม่
อืม
ให้สารพวกนี้ที่มันตายแล้วกลับขึ้นมาใหม่
ตื่นตัวขึ้นมาได้
เขาเลยเรียกว่า universal anti
Universal
antioxidant หรือ super antioxidant นี่คือตัวหนึ่งที่อยู่ใน alpha lipoic
ค่ะ
น้ำมันในในน้ำมันกับมะพร้าวกับกระเทียมกระเทียมเนี่ยถ้าเราเอามาใช้กระเทียมทั่วไปเนี่ยมันไปดูดเอาไอ้พวกสารเคมีขึ้นมา
น้ำมันกระกระเทียม อือฮึ
มันดูดเอาทั้งตัวดีและตัวไม่ดีขึ้นมามันต้องเป็นกระเทียมออร์แกนิกเห็นไหม
อืมก็คือปลูกแบบอินทรีย์ไม่มีสารเคมีไร้สาร
อินทรีย์ครับ ไร้สารและไร้สารไม่พอไอ้กระเทียมตัวเนี้ยมันต้องปลูกในแหล่งหินภูเขาไฟ
โหอันนี้ยากหายากอีกแล้ว
อ่าหินภูเขาไฟเนี่ยมันมีมันมีสารมันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกสารเจอร์เมเนียมสารซิลิคอนสารเจอร์เมเนียม
<laughs> ค่ะ
เวลาเจอร์เมเนียมเนี่ยมันเป็นสารตัวหนึ่งเนี่ยซึ่งมันอยู่ในตระกูลของเห็ดหลินจือ
อือหือ
เห็ดหลินจือมีสารเจอร์เมเนียมเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
อยู่ประมาณ แปดร้อยถึง สองพัน พี พี เอ็ม ในขณะที่กระเทียมมีเป็นอันดับสองของโลกนะ
รองจากเห็ดลิ้นจือ
เห็ดหลินจือแต่ว่ากระเทียมตัวนี้ต้องอยู่ในแหล่งหินภูเขาไฟกับเป็นพวกออร์แกนิก
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย ห้าสิบ พี พี เอ็ม รองลงมาจากกระเทียมเป็นอันดับสามคือโสม
อื
กระเทียมยังมากกว่าโสมเห็นไหม
ม โอ
โสม้มีแค่สามร้อย
ค่ะ
ถ้าเราเอากระเทียมมาใช้นะมันจะได้สารเจอร์เมเนียมสารเจอร์เมเนียมมันมีวงแหวนวิ่งรอบตัวมันน่ะ
ค่ะ
มีหมดสามชั้นถ้ามองภาพเป็นสามมิติอิเล็กตรอนที่วิ่งรอบตัวมันน่ะมีหมดสามสิบสองตัวสี่ตัวข้างนอกน่ะหรือหรือสี่คู่อ่ะแปดตัวข้างนอกสี่คู่เนี่ยที่วิ่งเนี่ยมันสามารถสละอิเล็กตรอนให้กับโมเลกุลเกเรที่จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระทำให้เกิดเซลล์มะเร็ง
อือฮึ
ทำให้เกิดการพันธุ์ของการ ดี เอ็น เอ
ค่ะ
เจอร์เมเนียมสามารถสละให้ได้ เจอร์เมเนียมเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิตามินโอมันให้ออกซิเจนในเซลล์ตัวกระเทียมมันมีสารอะไรมีสารซิสเตอีนเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอน
ค่ะ
มีสารซีลีเนียมเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนโอ้โหมันสุดยอด
โหอย่างนี้เราก็ไม่ต้องบริโภคกลูตาเข้าไปก็ได้
ใช่ครับ
เพราะมันจะไปกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนจากร่างกายของเราโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
โดยธรรมชาติ ใช่ครับทั้งหลายทั้งปวงถ้าเราทานในตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
มันช่วยในการแก้ปัญหาเรื่องหลอดเลือดแก้ปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดเท่ากับว่ามันลดอาการของโรคเบาหวานได้ด้วย
อืม
โรคความดันสูงได้ด้วยนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับเนี่ยถ้าที่เราทานหวานเกินเนี่ยถ้าเราสารพวกนี้ที่เรามีที่พี่คุยให้ฟังเนี่ยเข้าไปมันจะช่วยได้ดีมากเลย
ค่ะ ค่ะ อืมก็คือเริ่มแรกก็คือจากพฤติกรรมการกินของเราก่อน
ครับ
น้ำตาลที่เป็นไม่ขัดขาวเนี่ยนะคะ
ไม่ขัดขาวแป้งไม่ขัดขาว
แป้งไม่ขัดขาวสองอย่างควรรับประทานนะคะแล้วก็เรื่องของการเสริมเติมเข้าไปก็คือน้ำมันสายกลางกรดไขมันสายกลางกับน้ำมันกระเทียม
ครับ ครับ ใช่ครับ กรดไขมันสายกลางครับ ครับแล้วก็มีโอเมก้าสามก็ช่วยได้
อืม
นะครับแล้วก็ของขมๆนะครับคนเป็นเบาหวานทานของขมๆมันจะช่วยได้
ค่ะ ค่ะอือหือ
ถ้าใครเป็น ความดันสูง
ความดันโลหิตสูง
ความดันโลหิตสูงเนี่ยตัวที่แก้ได้ดีที่สุดเนี่ยคือ celery celery ก็คือ
Celery
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายฝรั่งอะ
ใช่เพราะ
อ๋อ
celery เนี่ยมันเป็นตัวลดความดันได้ดีที่สุดในโลกนะครับแล้วเราเอาพวกกรดไขมันนะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยมันจะช่วยเรื่องนี้ได้ดีที่สุดถ้ามีผู้ป่วยโทรมาอะไรต่างๆที่โทรมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการใช้หลักของธรรมชาติบำบัดนี่ช่วยได้เยอะแยะมากเลย
อืม ค่ะ
อย่างคนที่มีไขมันในเลือดสูง
อ
เห็ดนางรมืเห็ดตระกูลเห็ดทุกชนิดเนี่ยมันจับไขมันในเลือดได้ดีที่สุดเลย
ม ค่ะ
มันมีสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าโลวาสแตนตินมันเป็นตัวเดียวกับยาลดไขมันที่ชื่อดังที่ขายกันอยู่
อือฮะ
นะฮะตระกูล statin ทั้งหลาย
ค่ะ
อยู่ในเห็ดนางรมแต่ว่าการทานเห็ดเราไม่อยากเราไม่ต้องทานเห็ดชนิดเดียว
เห็ดนางรม อืมหลากหลายได้เลย
เห็ดทุกชนิดโอ้โหเอามายำมามา อาหารไทยผมว่าดีมากต้มยำ
ค่ะ แล้วก็เป็นโปรตีนที่ย่อยได้ง่ายอีกต่างหากนะคะ
โอ้โหสุดยอดมากเลยเนี่ยหลักง่ายๆครับ
<laughs> ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับง่ายๆในการปรับพฤติกรรมของผู้ป่วยโรคเบาหวานและความดันโดยสมุนไพรไทยๆและการปรับเปลี่ยนอาหารที่เราทานเคล็ดลับง่ายๆแค่นี้แต่อย่าลืมทำเป็นประจำทุกวันนะคะเพื่อร่างกายที่แข็งแรงจะได้อยู่กับเราไปนานๆค่ะ
ถ้ามีเงิน คุณอาจคิดถึงความสุขเล็กๆของตัวเอง คุณอาจคิดถึงของขวัญบางชิ้นของเขา คุณอาจคิดถึงเวลาดีๆกับครอบครัว คุณอาจคิดถึงสุขภาพ เป็นเรื่องสุดท้าย อย่าให้สุขภาพเป็นเรื่องสุดท้ายที่คุณจะใช้เงินซื้อ ซี ออยล์